สืบเนื่องจากประเด็นที่อิงฟ้าวรหา มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงทุกเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งน้ำตา มีบางช่วงบางตอนเผยว่ารู้สึกเหนื่อย อยากได้เวลาพักผ่อนบ้างตลอดเวลา ตั้งแต่ได้ตำแหน่งมา ห้า เดือนทำงานตลอดไม่ได้หยุด และในช่วงพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ตารางค่อนข้างที่จะแน่น ตอนนี้มาพักผ่อนมาหาพลังบวก ไม่ได้ไปเมาไม่ได้ไปเสเพลที่ไหนกลับไปพร้อมสู้ต่อ ไม่ต้องกลัวว่าเก็บตัวพี่ฟ้าจะไม่พร้อมใจมันพร้อมอะไรก็ทำได้ ล่าสุดโกโก้อารยะผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้ออกมาชี้แจง ข้อความในอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า ตอนสัมภาษณ์น้องในห้องดำพี่จำได้น้องตอบพี่ว่า พร้อมเป็นนางงามพร้อมใช้จะไม่มีคำว่าเหนื่อย เพราะรอชื่อเสียงมานานแล้วทำไมวันนี้เอาคำว่าเหนื่อยมาอ้าง ขอน้องอิงฟ้าคนเดิมตอนที่หนูสัญญาในห้องดำได้ไหม ผู้จัดการกองประกวด ท่ามกลางชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันต่างๆนานา ทั้งบอกว่ามิสแกรนด์ปีนี้ทำงานหนักมากจริงๆ ไม่ใช่แค่ประกวดที่ต่างประเทศอย่างเดียวทำงานทุกอย่างจริงๆ บางคนก็บอกว่าผู้จัดการควรตั้งสติทำงานทุกวันรับกันเยอะ ถึงจะได้เงินแต่คนเราก็เหนื่อยเป็น ไม่ไหวก็ไม่ไหวจริงๆ ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าเรื่องนี้แล้วสุดท้ายจะเป็นยังไง แต่ก็อยากให้ทั้งสองคนกลับมาดีๆกันนะคะ